สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้ เต่าทองมีโอกาสมาหาดูนา ตรวจนาที่ บ้าน โคกติ่งนะครับโคกติ่งหรือ นาโนงซีมนะครับ นาโนงซีมอันนี้ก็เป็นนาของ พี่สาวเขานะครับ น้ำท่วมเกือบจมนะครับ อันนี้คือนาเรานะครับ นาเรา นาเรามีสองไร่ แต่ว่าเช่าของน้องสี่ไร่นะครับ ตั้งแต่นี้จนถึงถนนนะครับ ก็หลังจากที่ตัด ตัดไปได้ประมาณ ครึ่งเดือนแล้วนะครับ ตัดไปได้ครึ่งเดือน ต้นข้าวก็งอกงามนะครับ งอกงามไม่สูงเกินไปนะครับ ไม่สูงเกินไปก็ประมาณเดือนหน้านะครับ ตุลาคม ตุลาคมก็น่าจะเริ่ม ตั้งท้องนะครับ ความสูงก็ ตามที่พอใจนะครับ ตามที่บำรุงเอาไว้นะครับ ช่วงนี้รู้สึกน้ำหลากมากนะครับ น้ำหลากมาก หลากจากนู่นตั้งแต่บ้านโคกติง บ้าน ลูกฝานไล่มาเรื่อยๆ เพื่อที่จะมา ไหลมาที่จะรวมกัน ไปยังเลาะนานี้ฮะซึ่งเป็นนาที่อยู่ ริมทางรถไฟนะครับ เป็นนาที่อยู่ริมทางรถไฟก็ ดูดูเอานะพี่น้องน้ำเป็นแอ่งรับน้ำนะครับ ก่อนที่จะไหลเลียบไปทางริมทางรถไฟไปยังนู่นบ้าน หนองแขมปาบุ แล้วก็ไปยังห้วย ห้วยกระสัง แล้วก็ไปยังห้วยกันทารม แล้วยังไปยังห้วยโคกยางฮะก็ไปบรรจบนาของเราที่แปลงนั้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นสภาพพื้นนานะครับ หลังจากที่เราตัดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ถ้าไม่ตัดตอนนี้ก็คงสูงก็เกือบจะล้มแหละฮะ เกือบจะล้มแต่พอดีตัดก่อน ตัดก่อนต้นข้าวก็งอกงามขึ้นมานะครับ ตอนที่เราตัดน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับพี่น้อง ในขนาดเปิดทางน้ำสองฝั่งทาง ก็ยัง น้ำยังระบายไม่ทัน เพราะระบาย ระบายมาเป็นทอดๆจากนาเขาแล้วก็มานาเราแล้วก็ไปเป็นทอดๆต่อ ส่งต่อไปยังคลองริมทางรถไฟนะครับ นะครับ ไปดูต่อนะครับ ตอนตัดก็ว่าขี้เหร่นะพี่น้อง แต่ไม่ใช่ตัดตัดเรือตอนะ ตัดแต่โคน ไม่ใช่โคนตรงยอดปลาย ยอดปลายของข้าวที่มีใบหนาๆนะฮะ แต่เวลาพอตัดเสร็จต้นข้าวมันก็จะมีสภาพ โล่ง ลำต้นโล่งใบมาก ใบไม่รกเกินไป เมื่อใบไม่รกเกินไปเนี่ยเขาก็มีโอกาส ได้รับแสงแดด อันนี้ร่องรอยที่ตัดนะครับ ใบมีโอกาสได้รับแสงแดดก็จะทำให้ลำต้น มีสภาพความแข็งแรงนะครับ ลำต้นมีความแข็งแรง ก็จะทำให้ ลำต้น เวลาตั้งท้อง นะเขาก็บริบูรณ์จริงๆเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งใส่รอบแรกไปตั้งนาน แต่เนื่องจากว่าฝนตกตลอด ฝนตกตลอดก็เลยน้ำมันเยอะ ถ้าหว่านปุ๋ยลงไป <laughs> น้ำปุ๋ยก็ไหลทิ้งต่อไปนะครับ ก็คง ได้ข้าวหน่อยนึงแต่เมื่อถึงเวลาจริงๆก็ต้องหว่านนะครับ แต่จะอุดน้ำได้ไหมก็อุดไม่ได้หรอก <laughs> แต่อย่างน้อยก็คือได้หว่านปุ๋ยลงไปบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าไม่หว่านปุ๋ยปุ๋ยลงไปเลยเนี่ย เวลาข้าวออกมาออกรวงมาแล้วเนี่ย จะทำให้ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่เหมือนกับเบ่ง เหมือนกับเบ่งออกรวงนะครับเพราะว่า อาหารหล่อเลี้ยง ไม่บริบูรณ์พอแต่จริงๆถามว่าบริบูรณ์ไหมก็บริบูรณ์งามอยู่ แต่ถ้าเราระบายน้ำได้หมด ถ้าเราระบายน้ำได้หมด <coughs> ได้ใส่ปุ๋ยไป ต้นข้าวก็ได้รับอาหารเต็มที่เวลาเขาตั้งท้องมาเนี่ยก็ จะสมบูรณ์เม็ดข้าวก็จะสมบูรณ์ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ อันนี้ต้น ต้นจรินะต้นจริภาษาไทย เรียกไม่ถูกนะครับ ต้นจริกิ่งก็เป็นกิ่ง ร่องรอยที่ผมไปตัด ตัดกันไว้เดี๋ยวเวลารถเกี่ยวข้าวเขา ลอดไปเกี่ยวไม่ได้นะครับ เสียงรถไฟดังลั่นมาแล้วนะครับ อันนี้ฝั่งทางทิศเหนือของทางรถไฟนะครับ รถดีเซลรางอุบลสุรินทร์นครราชสีมานะครับ ไปแล้วนะไปกรุงเทพสายกรุงเทพล่อง รถไฟสายล่องนะครับขาล่อง มาดูต่อนะครับ นานี้ก็มี สี่แปลงเหมือนกัน สี่แปลงเหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่า อ่ามันสั้นไม่เหมือนนาทางโคกยางนะโคกยางก็มีสี่แปลงเหมือนกันแต่ว่า อันนั้นแปดไร่แต่ตรงนี้ก็หกไร่ อ่ามีแค่สองสอง อ่าสองบ่อนสองที่เท่านั้นนะครับ อ่า ดูต้นข้าว โอ้ถ้าไม่ได้ตัดก็ล้มนะครับพี่น้องสูงมากนะเมื่อก่อน โซนตรงนี้เป็นโซนที่สมบูรณ์นะสมบูรณ์มากตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ตัดก็ความสูงก็ขึ้นไปประมาณเกือบเมตรนะพี่น้อง พอเราตัดแล้วเขาก็ยังขึ้นมา ยังขึ้นมาเท่าเดิมนะครับ ขนาดระบายน้ำแล้วก็ยัง ยัง เพราะว่าน้ำเขาเปิด ทับจากข้างบนมาเรื่อยๆไม่มีใครปิดน้ำอยู่หน้านี้นะครับ ฝนมันก็ตกระบายจากนู่นบ้านนู่นบ้านโคกเต็ง จากนาฝั่งโคกเต็งก็ไหลต่อๆเป็นทอดๆจนถึงนู่นบ้านคลอง คลองห้วยบ้านโคกยางนาที่เราไปตัด เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ก็ใช่ประมาณ หกเจ็ดวันพอดีนะฮะที่ไปตัดแต่นาแปลงนี้ตัดได้ประมาณครึ่งเดือนแหละ พอครึ่งเดือนก็ สภาพลำต้นก็มีร่องรอยที่ถูกตัด แต่ก็บริบูรณ์สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เดี๋ยว รอเสร็จวันศาสตร์ใหญ่ เสร็จวันศาสตร์ใหญ่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ต้องมาปิดน้ำเพื่อใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้าย เพื่อได้บำรุงต้นนะครับ บำรุงต้นถ้าไม่ได้บำรุงต้นเลยก็ <laughs> ปุ๋ยที่ซื้อมาแล้วก็เสียดายนะครับ เสียดายเสียดายทั้งปุ๋ยเสียดายทั้งการบำรุง ถ้าเราไม่บำรุงก็ยังมีต้นลำต้นที่เหลืองถามว่าเหลือง เหลืองนี่รีบไหมเหลืองเหลืองถึงเหลืองแต่เหลืองแข็งแรงนะครับ ส่วนต้นไหนที่เรา ซ่อมแซมดำห่าง ก็จะมีลำต้นที่ได้รับอาหารบริบูรณ์เขียวนะครับ เห็นไหม นาเรากับนาเขาซึ่งอยู่ฝั่งรั้วตรงนั้นของเขาเขายังไม่ได้ตัด เขายังไม่ได้ตัดแต่เราตัดตอนนั้นเราตัดแล้วต่ำกว่าเขาแต่ตอนนี้ความสูงเท่ากัน ความสูงเท่ากันนะครับ โซนตรงนี้ก็เป็นโซนที่ สมบูรณ์ความสูงหนาแน่นอยู่นะครับ ลำต้นสูงหนาแน่นสูงเท่าเดิมนะฮะ เนี่ยความสูงมันขึ้นไวนะครับ ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยตอนนี้ตรงนี้ก็จะล้มระเนระนาดกันนะครับ อพอตัดแล้วความสูงเข้ามาถึงจะสูงแต่ว่า ลำต้นที่มีใบที่มี กิ่งก้าน หนาแน่นอยู่ข้างล่างนะครับเขาก็ไม่ล้มง่ายนะครับ ต่อให้ลมแรงลมหนาวพัดผ่านมายังไงหรือ พายุฝนพัดผ่านมายังไง ลำต้นก็จะไม่ล้มนะครับ อันนี้นาของฝั่ง ญาติพี่น้องนะฮะ เขาไม่ได้ตัดเลยแต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาได้บำรุงปุ๋ย ดีหรือเปล่านะพี่น้องแต่ก็งามนะ มันถึงเวลาข้าวก็งามทุกทุกแปลงเลยเพียงแต่ว่า ตอนออกผลผลิตมันต่างกันที่ตรงนั้นนะครับพี่น้องตอนออกผลผลิตนะครับ อันนี้คือ สภาพท้องนาของเรานะครับ เนี่ยก็ <coughs> สวยงามนะครับ จนถึงนู่น ตรงทางปากทางที่เราเข้ามานะครับในเนื้อที่หกไร่นะครับหกไร่ ของ เราเองนะครับ ก็สองไร่ สองไร่ อันนี้คือนาที่ตัดแล้วนะครับ นาที่ตัดต้นข้าวไปแล้ว ร่องรอยใบ ร่องรอยปลายของใบที่ถูกตัดใช่ไหมครับ แต่เขาก็ชะลูด ยืดชู ชูลำต้นขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิป ดูผลของการตัดนาตัดข้าว หลังจากที่ตัดไปได้ผ่านพ้น สิบห้า วันประมาณครึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด วันนะครับลำต้นก็ สวยงามบริบูรณ์ เหมือนเดิมนะครับ นาฝั่งเขาไม่ได้ตัดนะพี่น้องแต่สูงกว่าเราสูงกว่าเราศอกหนึ่งแต่ว่าถ้า ถ้าตอนที่ตั้งท้อง ตอนตั้งท้องขึ้นมานะครับลำต้น ก็จะล้ม เดี๋ยวคอยดูนะตอนช่วงเวลานั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ